มาเรามาด้วยกัน ร่วมสร้างสรรค์การเมือง
สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องประชาชน เขตเลือกตั้งตี้ 9 อันเป๋นตี้ฮักเคารพของนเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ หรือหนุ่มเบอร์ 6 เบอร์ 6 ขอโอกาส อาสาเข้ามาทำงาน เพื่อปี้น้องประชาชนทุกคนในเขต 9 ด้วยประสบการณ์การทำงาน เกยทำงานด้านการเกษตร การแก้ไขปัญหาด้านหนี้สินเกษตรกร สินค้าทางการเกษตร ด้านแหล่งน้ำ และที่ดินทำกิ๋น นเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ หรือหนุ่มเบอร์ 6 เบอร์ 6 เป๋นคนหนุ่มรุ่นใหม่ไฟแรง ตั้งใจ๋เด็ดเดี่ยว เสียสละ เป๋นคนดี คนกล้า ติดดิน พบปะง่าย ใจ๋ถึง เป๋นตี้พึ่งของประชาชน พร้อมแล้วครับตี้จะฮับใจ๊ป้อแม่ปี้น้อง ชีวิตที่เหลือ ขออุทิศก๋านทำงานเพื่อปี้น้องเขต 9 ทุกคน
พลังประชารัฐ จะก้าวข้ามความขัดแย้ง รวบรวมทุกแรง ไม่แบ่งความรักศรัทธา พลังประชารัฐ จะขอรวมใจประชา ให้ไปข้างหน้า
นเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ เบอร์ 6 กับประสบการณ์งานตี้ดูแลปี้น้องประชาชนตี้ผ่านมา ได้ฮ่วมแก้ไขปัญหาเรื่องก๋านเกษตร แหล่งน้ำ ปัญหาหนี้สินเกษตรกร ติดตามเงินเยียวยาเกษตรกรผู้ปลูกลำไย และจะผลักดัน พ.ร.บ. ลำไยหื้อเกิดขึ้นเป๋นรูปธรรม ได้ฮ่วมกั๋นแก้ไขปัญหาตี้ดินทำกิ๋น เอกสารสิทธิ์ที่ดิน เพื่อจะทำ ส ปก. เป๋นโฉนดตี้ดินตี้ทำกิ๋น
คนดีพรรคดัง เลือกพลังประชารัฐเรา นโยบายหายจนหายเศร้า มีน้ำมีเรา มีลุงไม่มีแล้ง ก้าวข้ามความขัดแย้ง เลิกแบ่งประชาชนคนไทย
ก้าวต่อไป นเรศ ธำรงค์ทิพยกุล หรือหนุ่มเบอร์ 6 กับนโยบายของพรรคพลังประชารัฐที่จะสามารถทำได้ ทำจริง และทำทันที นโยบายเพิ่มเงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนละ 700 บาท ผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จะได้รับ 3,000 บาทต่อเดือน อายุ 70 ปี๋ขึ้นไป จะได้รับ 4,000 บาทต่อเดือน อายุ 80 ปี๋ขึ้นไป จะได้รับ 5,000 บาทต่อเดือน ทำได้จริงและทำได้ทันที เมื่อป้อแม่ปี้น้องประชาชนเลือกพรรคพลังประชารัฐ เลือก สส. เขต เลือกนเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ หรือหนุ่ม เบอร์ 6 เบอร์ 6 เบอร์ 6 เป๋น สส. เขต 9 ของบ้านเฮา
80 ปี๋ได้ 5,000 70 4,000 มอบไว้ 60 3,000 ถูกใจ นโยบายทำได้ต้องพลังประชารัฐ คนดีพรรคดัง เลือกพลังประชารัฐเรา นโยบายหายจนหายเศร้า มีน้ำมีเรา มีลุงไม่มีแล้ง ก้าวข้ามความขัดแย้ง เลิกแบ่งประชาชนคนไทย
ก้าวข้ามความขัดแย้ง ขจัดปัญหา พัฒนาทุกพื้นที่ พรรคพลังประชารัฐ จะไปลืมเน้อครับ เลือกตั้งครั้งใหม่ เลือก สส. คนรุ่นใหม่ เลือกคนหนุ่มตี้เฮาฮัก เลือกพรรคที่จะเป็นรัฐบาล เลือกคนทำงานเป็น สส. เขต เลือกนเรศ ธำรงค์ทิพยคุณ หรือหนุ่ม เบอร์ 6 เบอร์ 6 เป็น สส. เขต 9 บ้านเฮา
ก้าวข้ามความขัดแย้ง เลิกแบ่งประชาชนคนไทย